อ้าวแต่ว่าเรายังมีบรรยากาศที่จังหวัดภูเก็ตนะพี่บอกเกลียงต้องบอกว่าอู้ผลการเลือกตั้งภูเก็ตปีนี้พลิกประวัติศาสตร์การเมืองภูเก็ต
อืม เขี้ยวตีแตก
อืม
เขี้ยวตีส้มแตกเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยส้มส้มทางภูเก็ต
ค่ะ ถ้ายังจำได้คือซ่อมทางเม็ดเลยอืมนะคะ
อ่านะครับอ่ะ เรื่องนี้เราต้องไปแล่จากคุณสิทธิชัยทรัพย์สินนะครับผู้สื่อข่าวภูเก็ตเราอยู่แล้วนะครับนะสวัสดีครับคุณสิทธิชัยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บ่าวเกลี้ยงน้องยิงออมครับ
ครับ
ค่ะผันปรือมางพ้นการเลือกตั้งของภูเก็ตค่ะที่เลือกกันไปเรียบร้อยแล้วว่านี่
ต้องบอกว่าพ้นการเลือกตั้งภูเก็ตนี้ถือว่าเป็นสนามการเมืองของภาคใต้นี้น่าจะเป็นจังหวัดเดียวเมืองที่ก็บอกว่าซ่อมทางจังหวัดสำหรับการเลือกตั้งปีหกหกนะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมารอบนี้นี่ไม่น่าเชื่ออย่างที่พี่บอกเลี้ยงบอกว่าสีเขียวนี่สามารถที่จะตีแตกได้ครับเพราะว่า
อืม
ผลการเลือกตั้งยังไม่เป็นทางการเลยแต่ว่าที่นับนะครับของสสภูเก็ตนี่ทั้งสามเขตยังไม่เป็นทางการนะครับในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนี้ผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับก็คือคุณส้มชาติเดชท่าวรเจริญเข้มเกานี่ครับที่มีคะแนนนำผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยก็คือคุณพลอยทะเลลักษมีแสงจันทร์ครับซึ่งก่อนหน้านี้มีคุณพลอยทะเลนี่ก็เคยลงสมัครนะครับสสมาแล้วครั้งหนึ่งในนามของพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่ามาครั้งนี้นี่เปลี่ยนใจมาสวมเสื้อเอ่อสวมเหมือนกับเสื้อของพรรคภูมิใจไทยนะครับก็เลยคะแนนนี้
อืม
นำก็เรียกว่าตามมาติดๆเลยนะครับในช่วงที่นับคะแนนแบบ เขาเรียกกันว่าให้ใจรถต้นคอกันเลยสำหรับเขตหนึ่งในการนับคะแนนนะครับ
อืม
ก็พ้นคะแนนนะครับของเขตหนึ่งนี่นะครับ ทางด้านของคุณส้มชาติเดชท่าวรเจริญนี่อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันที่ร้อยหกสิบสามคะแนนตามมาติดๆอย่างที่บอกครับคุณพลอยทะเลลักษมีแสงจันทร์นะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนน ซึ่งเรียกแต่ว่านี้ในช่วงหัวค่ำในผมได้มีโอกาสไปก็ติดเรื่องของการนับคะแนนนี่บางช่วงเวลานี่พี่บักเปียงน้องยิ่งออมครับ
ครับ
ค่ะ
ห่างไม่ถึงสิบคะแนน
อืม
บอกเลยเขตหนึ่งนี่คือแข่งขันกันดุเดือดมากนะครับ แต่ว่าพอพ้นเลือกตั้งออกมานะครับนับพ้นยังไม่เป็นทางการตอนนี้คือพ้นออกมาแล้วว่าก็ทางด้านของคุณสมชายเดชถาวรเจริญนี่ครับจากพรรคประชาชนนี่ก็สามารถที่จะนะชนะคุณพลอยทะเลไปได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเขตที่สองครับเขตเลือกตั้งที่สองนี้ก็นี้นะครับจากนั้นก็ผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับคุณเฉลิมพงษ์แสงดีนะครับอดีตสสภูเก็ตตอนนี้ก็คือบอกว่ายังรักษาเก้าอี้เอาไว้ได้
อืม
เขตต้องนะครับหลังจากที่ว่าคะแนนนี้มาเป็นระดับหนึ่งตามมานะครับทางด้านของพรรคภูมิใจไทยแน่นอนว่าเขตหนึ่งเขตสองนี้ทางด้านของพรรคสีส้มแล้วก็พรรคสีน้ำเงินนี่แข่งกันสู้ซี่หมากนะครับ โดยผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณ สนกรกีซินนี่เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองที่มาครั้งนี้นี่ตัดสินใจที่จะลงมาเล่นการเมืองเลือกตั้งซ่อๆในครั้งนี้ก็คะแนนเนี่ยนะครับก้อง เขตที่ต้องเนี่ยนะครับก็ทางด้านของคุณเฉลิมพงษ์แสงดีนี่นะครับ จากพรรคประชาชนนี่อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า คะแนนตามมานะครับ ของพรรคภูมิใจไทยคุณสนกรกีซินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คะแนนครับ
ค่ะ
อืม
ไปเล่พรรคเอีกหนึ่งเขตนะครับเขตที่สามนะครับดีบอกเกินขาดขาดไม้ไว้มากเพราะว่าแน่นอนว่าพรรคกล้าธรรมนะครับบอกว่าครั้งนี้นี่สามารถที่จะปักธงภูเก็ตนี้ได้สำเร็จหลังจากที่ว่าส่งคุณออรไทยเกิดทรัพย์นี่เป็นผู้สมัครของพรรคกล้าธรรมนะครับก็ในการเลือกตั้งซอซ่อก่อนหน้านี้นี่คุณอนี่แกก็เคยลงสมัครมาแล้วนะครับในนามของพรรคชาติพัฒนากล้าจะมีคะแนนมาเป็นอันดับสองก็แพ้ให้สำหรับคุณทิตินันทิติพฤติกุลนะครับจากพรรคประชาชนแต่ว่าครั้งนี้อย่างที่บอกว่าพลิกกับคะแนนนี้พ้นคะแนนนี้อ่าอย่างนับไม่เป็นทางการนี่ปรากฏว่าคุณออรไทยเกิดทรัพย์นี่คู่แข่งนี่นำคุณทิติกันพฤติกุลนี่ครับจากพรรคประชาชนนี่แบบเรียกว่าไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียวครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
คะแนนนี้ถือว่าทางสามเขตของภูเก็ตนี่คุณอนี่ได้คะแนนสูงสุดนะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสาม คะแนน
อืม
ส่วนคุณทิตินัน ทิติพฤติกุลนี่ครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนครับพี่บักเพียงน้องยิ่งออมนี่ก็
ค่ะ
ทำให้เห็นว่าเรื่องของการเมืองภูเก็ตตอนนี้นะครับ
อืม
ดุเดือดมากเลยทีเดียวนะครับก็แน่นอนว่าคุณอ้ออรไทยนี่แกหลังจากที่ว่าชนะมาแล้วใช่ไหมครับก็ทำให้
อืม
ผู้สมัครของพรรคกล้าธรรมนี่ต้องบอกว่าไม่เคยมีนะในพื้นที่ของภูเก็ตก่อนหน้านี้นะครับที่มีการแข่งขันทางการเมืองแต่ว่าครั้งนี้นี่สามารถปักธงได้สำเร็จแล้วก็ผลการเลือกตั้งยังไม่เป็นทางการของปีหกเก้านี่ก็ถือว่าภูเก็ตตอนนี้ก็คือมีสี่ซ่อมนี่สองเขตก็คือเขตหนึ่งเขตสองแล้วก็สี่เกี้ยวนะครับเขตสามก็สามารถที่จะปักธงได้อย่างสำเร็จนะครับสำหรับพรรคกล้าธรรมครับ
อืมนะคะ
อืมนะครับเอาสามเขตก็จะว่าภูเก็ตรอบนี้เปลี่ยนหนึ่งเขตนะครับนะ
อืมเป็นซอมซอมเคี้ยวนะ
ครับผม
อ่าปัญหาโรงเรียนได้มีไหมครับแต่ว่าปัญหาความการกระทำผิด
สมสมเกียว ไม่จากที่พูดคุยกับทางด้านก้องกกตเองหรือว่า ทางด้านก้องประธานหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยนี่ในเรื่องของการกระทำความผิดนี่ค่อนข้างที่จะไม่มีแล้วก็ต้องบอกว่าภูเก็ตทุนนี้นี่นะในเรื่องของบัตรคะแนนตรงนี้ครับเป็นบัตรดีนี่ค่อนข้างที่จะมากแล้วก็พี่น้องประชาชนนี่ถึงแม้ว่าจะมีบัตรซ้ำใบหลังจากที่เลือกก็แบบเป็นเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อแล้วก็ไปลงออกเสียงประชามติแล้วนี่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสับสนนะเรื่อง
อืม อืม
ค่ะ
ก้องก้องจำนวนเรื่องของบัตรที่ว่าเข้าไปกาผันพืชหลายคนนี่บอกว่าทำการบ้านมาอย่างดีแล้วก็ตอกมาจากบ้านบัตรในซีไรกาอะไรแบบเนี้ยจากการที่คุยนี่ก็บอกว่าตั้งใจออกมาเลือกตั้งครั้งนี้ครับผม
อืม ครับผมเอา
ไม่มีการร้องเรียนการกระทำความผิดกับณตอนนี้ครับ
ครับเอาละครับขอบคุณคุณทิติชัยสับสิ้นนะครับที่ให้เกียรติให้ข้อมูลทางรายการนะครับนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อค่ะ
เอาที่บอกกับน้องยอม วันนี้เนี่ยไลฟ์กันมาแต่จังหวัดชุมพรนะภูมิใจไทยนะครับ
อืม
สามเก้าอี้เอาเม็ดเลย
อืม
ระนองไม่ได้แต่เดียวหนึ่งเก้าอี้นะครับหน้าการเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ค่ะ